สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกร ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็บรรยากาศที่เก่านะครับพี่น้องนะครับอยู่กับคอกควายนะครับพายุนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเปิดราคาควายนะครับ อยู่หน้าคอกหน้ารักคือเก่านะครับพี่น้องกับราคาควายแบ่งปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงนะครับผม มื้อนี้เฮาอยู่ที่คอกควายพายุนะครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ พอเพิ่นว่ามีควายมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับอยู่2ตัวนะครับพี่น้องครับผม สองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่นนะครับตัวแรกนี่เพิ่นเป็นมาจังไดครับพ่อนี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
มันสูง137บวกลบครับ
สูง137บวกลบเด้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึงครับพี่น้องครับผมตอนนี้สถานะเป็นไงพ่อ
ฐานะเพิ่นท้องว่างพร้อมที่จะผสมตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้สถานะคือท้องว่างครับพี่น้องคืออัลตราซาวด์ตรวจภายในให้เรียบร้อยนะครับพ่อ
ครับ ครับ
ครับผมเพิ่นพร้อมสิผสมครับพี่น้องนะครับกำลังสิขึ้นพอดีครับผมนะครับขอสามอ่องเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับผมนี่ครับอาจ สีลางๆเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับผม หน้าตาตาแต้มครับพี่น้องตาแต้มแก้ม ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับพี่น้องดำเล็กน้อยครับผมนะครับ เบ้าตาใหญ่ครับพี่น้องนะครับผม ครับ เบิ่งอ่องคอเพิ่นครับพี่น้องนะครับ คอสามอ่องครับพี่น้องนะครับเบิ่งมะพร้าว คอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้าดีครับพี่น้องนะครับ เบิ่งลำตัวลำคิงเบิ่งครับพี่น้องครับผม ยาวดีครับพี่น้องยาวครับพี่น้องนะครับผม เพิ่นอาจสิตกลำเลียงจักหน่อยแต่ว่าโครงสร้างมาดีครับพี่น้องควายแม่นี่ครับผมนะครับ เบิ่งไทยเพิ่นครับพี่น้องครับผม ไทยดีหางสวยครับพี่น้องครับนมซีเต้านะครับผมโดยรวมแล้วบ่มีตำหนินะครับพ่อ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิแล้วพี่น้องครับผมรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้องบัดนี้ราคานี่เปิดแบ่งไว้หลายปานใดครับ
เปิดไป59,000 บาทครับ
59,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมนะครับ ไว้ แยกลูกความผสมครับ สูงสูงนะครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง137บวกลบครับ
สูง 137ได้ครับพี่น้องเปิดไว้แค่59,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
ครับ
59,000 บาทนี้คือ
59,000 บาทครับ
ราคารวมส่งให้เนาะครับ
ครับ
รวมส่งให้พร้อมนะครับพี่น้องครับผม59,000 บาทเท่านั้นนะครับไว้ พร้อมผสมครับพี่น้องนะครับมีลูกไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับส่วนสูงเพิ่นอยู่137
137บวกลบครับ
137บวกลบนะครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้คือเก่าครับผมครับวันนี้ไปเบิ้งกับตัวที่2ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาเบิ้งกับตัวที่2นะครับพี่น้องครับผมนะครับตัวที่2นะครับผมเป็นแม่สาวน้อยเนาะครับพ่อ
เป็นแม่สาวแล้วครับ
แม่สาวน้อยครับพี่น้องแต่ว่าสูงยาวครับผมนะครับสูงยาวนะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับพ่อ
มันสูง135บวกลบครับ
สูง135บวกลบเด้อครับพี่น้องครับผม เพิ่งได้แขวน้ำนมเนาะครับ
ครับ
แขวบ่ทันล้นนะครับพี่น้องครับผมอายุเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุเพิ่น20 เดือนครับ
อายุเพิ่น20 เดือนนะครับ อายุได้20 เดือนครับผมเพิ่นเป็นสายทางใดก็ครับ
สายอันปานสุรินทร์ครับ
โอ้สายป่านสุรินทร์นะครับพี่น้องนะครับโอ้เบิ่งท่าเพิ่นยืนนะครับพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแม่นี่ครับผมนะครับ สูงยาวครับพี่น้องครับผมควายบ่ทันได้เขียวเลยครับพี่น้องครับผมยังฟันน้ำนมอยู่นะครับ ฟันน้ำนมอยู่ครับพี่น้องนะครับผม
สูงยาวดีครับ
โอ้ครับพี่น้องเบื้องหน้าตาเป็นไงครับผม พี่ครับพี่น้อง หน้าตา ลักษณ์ออกครับพี่น้องนะครับตาแต้มเบ้าตา นะครับวงเขาสวยครับพี่น้องครับผมนะครับอ่องคอบุกเผาใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับผม ถุงเท้าชัดเจนครับพี่น้องทั้งสี่ขานะครับผมนะครับ เบิ้งครับนะครับเบิ้งไทยเบิ้งหางมันครับพี่น้อง นะครับไทยดีหางสวยหางพัวงามดีครับพี่น้องนะครับผม ลำโตลำคิงนี่ถือว่ามาดีครับแม่นี่ครับผมเป็นแม่ สาวหน่อยครับอายุเพิ่งได้20 เดือนนะครับเรียกว่าส่วนสูงเป็น135เลยครับพี่น้อง
135 บวกลบ
135แล้วครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นนะครับผม นะครับวันนี้ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับแม่สาวน้อย
เปิดไป 85,000 บาทครับ
85,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมราคานี่คือ
ราคานี่รวมส่งพร้อมครับ
ต่อรองได้รวมส่งให้พร้อมนะครับพ่อครับผมต่อรองได้รวมส่งให้พร้อมครับพี่น้องจูงมาทางพี่นะครับพ่อ
ครับ
จูงให้เป็นย่างพี่น้องเบิ่งนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับพี่น้องนะครับผมนะครับเบิ้งถุงเท้าเบิ้งครับพี่น้องครับผม บ่มีตำหนินะพ่อ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องรับประกันตำหนิให้คือเก่าครับผมนะครับผมนะครับเบิ้งลำโตลำคิงเนี่ยโตครับพี่น้องครับผม ถือว่างามครับพี่น้องเป็นควายอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับผม นะครับ บัดนี้จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมแม่นี่นะครับผมสูง135บวกลบ
135บวกลบ
ครับผมอายุ20 เดือนครับพี่น้องสายป่านสุรินทร์นะครับเปิดราคาไว้แค่ 85,000 บาทเท่านั้นนะครับ
85,000 บาทรวมราคาส่งพร้อม
รวมส่งให้พร้อมเด้อครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ